คุณตกหลุมรักผู้หญิงคนอื่น และเมียคุณก็มาขวางทางรักคุณเลยทำทุกอย่างเพื่อฆ่าเธอ
ไม่คุณตำรวจ มันจะเป็นไปไม่ได้ คนพวกนี้อยากจะวางกับดักโรฮาน โรฮานของฉันจะฆ่าคาจารีทำไม เขายังรักคาจารีมากนะคะ
ผมไม่ใช่คนพูดไร้สาระ เรามีหลักฐาน และมันชี้ตัวว่า ลูกชายคุณรักกับชีล่า คุณนายสุริยาวันชี ผมพูดถูกไหมล่ะ
ลูกชายฉันจะไปรักกับพวกชั้นต่ำทำไมกันล่ะที่จริงแล้วแม่นั่นต่างหากที่มาตามลูกชายฉัน
ระวังปากหน่อยป้าวันดานะ
เงียบเลยนะราชนี่ฉันบอกว่าระวังปากเอาไว้เลยแกนั่นแหละที่เป็นคนชั้นต่ำแล้วลูกของแกก็ด้วยหัดสั่งสอนเขาบ้างสิ ไม่ใช่สอนแต่ทำตัวชั่วๆนะ แกสอนให้เขาหลอกคนอื่น แกสอนให้ลูกไปขืนใจผู้หญิงแล้วทำร้ายผู้หญิง แกเนี่ยมันเป็นคนแบบไหนกันฉันขอเตือนนะอย่ามาปากดีใส่ลูกสาวฉันไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นหรอไม่งั้น ไม่งั้นอะไรล่ะ เธอจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอเหมือนกับที่ลูกสาวของเธอได้ฆ่าคาจารีไปแล้วสินะอยากจะวางกับดักลูกชายฉัน เป็นว่าเล่นอยู่ในสันดานของเธอเนี่ยก็ได้ก็ได้ แกจะว่าฉันโกหกเป็นสันดานแล้วแกเป็นคนดีมากเลยสินะ แล้วว่าแกกับลูกสะใภ้ของแกน่ะรวมหัวกันหลอกลูกสาวของฉัน แกอยากให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับโรฮานนี่ จัดงานที่บ้านเราอย่างหรูหราแกกล้าพูดว่าฉันโกหกแกเหรอนางชั่ว